ไหม้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เราหรือแบรนด์คนอื่น นี่เราพูดองค์รวมนะครับ เราพูดองค์รวมเราจะได้มีความรู้กันนะครับ ทำไมมันถึงไหม้
ปริมาณเยอะ
ปริมาณเยอะ ความจริงไม่ได้ใช่ไม่ใช่นะครับ มันไหม้เพราะว่าเคยได้ยินเคยเจอไหมนอกจากปริมาณฉีดปุ๋ยตอนกลางวัน เคยเคยเจอฉีดปุ๋ยตอนกลางวัน ทำให้ไหม้อีกทำไมไหม้
แดดแรง
มันไม่ได้ไหม้เพราะแดดนะครับ มันไหม้เพราะการคายน้ำมันไหม้เพราะการน้ำเพราะว่า ปากใบมันปิดแล้ว มันร้อนมันต้องคายออก นะครับ มันร้อนมันคายออก ยังไง เคยกินส้มตำเผ็ดๆไหม
เคย
เราคายแค่พริกไหม อ่ะสมมติเราเคี้ยวพริกอยู่ สมมุติเราเป็นพืชเนาะเราเคี้ยวพริกอยู่ เรารู้สึกเผ็ดจนทนไม่ไหว เราคายแค่พริกไหม เอาทั้งน้ำลายโอ้โหบางคนล้วงออกอ้วกออก เหมือนกันกับพืช เมื่อเจอความเข้มข้นกับแดดเยอะๆมันจะคายออก คายออก แล้วมันเจอความเค็ม ความเข้มข้นของอยู่ที่ใบมันเยอะๆมันก็จะคายออกอีก คายจนใบหมดน้ำนั่นเอง เอหรืออ๋อ อ๋อ ออกก็ได้ค่ะอาจารย์ ออกก็ได้ค่ะ ออกก็ได้ค่ะอาจารย์นะครับ